สวัสดีค่ะ ชาวสายฝอ สายฝอฝรั่ง <laughs> มีหลายคนนะ ยังถามอยู่ว่าสายฝอคืออะไร สายฝอที่พูดถึงกันคืออยากมีแฟน อยากมีสามีเป็นฝรั่งนะคะ ฝรั่งในที่นี้เนี่ยบางคนก็รวมไปถึงชาติอื่นด้วย ก็เป็นฝรั่งไปแล้วกัน <laughs> ฝรั่งที่เราจะเลือกเนี่ยนะ เราจะเลือกกันแบบไหนดี วันนี้เฉพาะเจาะจง ผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วนะคะ เยอะเท่าไหนล่ะ 40 ขึ้นไป ใครที่อายุต่ำกว่า 40 ได้ไหม ฟังแล้วก็ไปพิจารณากันเอง ถ้าคุณฟังแล้วก็ดีนะ ก็ได้นะคะ 40 ขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่อยากทำงานแล้ว เมื่อมีสามีแล้วมีแฟนแต่งงานสถานะไหนก็ได้ใช้ชีวิตคู่กับเขา อยากให้เขาพาไปเที่ยวทั้งที่อยู่ประเทศไทยด้วยกันและต่างประเทศ อยู่ประเทศไทยด้วยกันก็จะมีโอกาสที่มีเงินถึงหรือเปล่า ไปในต่างประเทศอื่นๆ อยู่ที่ต่างประเทศเอาประเทศเขาแล้วกัน เอาแค่ในประเทศเขาที่เป็นประเทศสวยงาม เราจะได้ไปเที่ยวในประเทศสวยงามนั้นหรือเปล่า วิธีการเริ่มตั้งแต่การเลือกนะคะโอ๊ตไม่พูดนะว่าคุณต้องคุยยังไงคนแบบไหนยังไงนะคะ รายละเอียดตรงนี้เนี่ยมีคุยไว้เยอะแล้วนะคะ ไปฟังวิดีโออื่นๆที่มีอยู่มากมายได้เลยนะคะ คุณบอกว่าไม่อยากทำงานแล้วอ่ะคุณต้องเป็นแม่บ้านได้ด้วยนะ ในกรณีที่ผู้ชายต้องการภรรยาทำอาหารช่วยดูแลตัวเอง ช่วยดูแลเรื่องเสื้อผ้า ช่วยดูแลบ้านนะคะ คุณไปหาคำตอบเอาตอนที่คุณคุยกับผู้ชายนั่นแหละว่าเขาต้องการภรรยาแบบไหน ถ้าเขาไม่ได้อยากได้อะไรเยอะไม่มี requirement เยอะมาก ช่วยๆกันก็เป็นโชคดีของคุณไปนะคะ ตรงนี้เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ ที่แต่ละคนต้องมีมากน้อยแค่ไหนคุณไปคุยกับผู้ชายเอาเอง 2. คุณต้องคุยและเลือกคนที่ชอบทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ถามเขาเลยเขาชอบไปเที่ยวไหมไปเที่ยวแบบไหนไปธรรมชาติ ไปเที่ยวเมืองหรือใดๆ แล้วตัวคุณชอบแบบไหนนะคะ ใครที่ชอบผจญภัยเลเวลไหนอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้คุยเลือกผู้ชายถูก ผู้ชายเนี่ยก็จะมีทั้งผจญภัยแบบเบาๆผจญภัยแบบ extreme level แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้พูดคุยแล้วก็เลือกคนนี้แหละที่ฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับเขา ฉันจะได้ออกไปข้างนอก จะได้ไปเห็นสถานที่ไปเห็นธรรมชาติ ไปดูบ้านเมืองเขา หรือเขาพาฉันไปเที่ยวนอกจากอยู่ประเทศไทยแล้วได้ไปที่อื่นอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เลือกกิจกรรมเหล่านี้ แล้วคุณก็ฝันเอาเองว่าผู้ชายเขาคงพาฉันไปเองแหละ เมื่อเขามีเวลาว่างหรือใดๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนไงที่คุณจะได้แล้วเขาจะพาคุณไปนะคะ คุณต้องสัมภาษณ์แล้วก็ตัดสินใจเลือกเองว่าคนนี้ใช่คนที่ถูกใจไหมนะคะ บางคนบอกว่าก็ทำงานได้อยู่นะ คุณคุยกับผู้ชายเนี่ย คุณก็บอกเขาเป็นกรณีสมมุติสองอย่างก็ได้ว่า ถ้าฉันจะไปทำงานเนี่ย แต่ฉันไม่อยากทำงานประจำนะ ฉันอยากทำงานแค่พาร์ทไทม์แล้วค่าใช้จ่ายเราจะเป็นยังไงกันอย่างเงี้ยก็สมมุติได้ หรือฉันไม่อยากทำงานแล้วฉันเป็นแม่บ้านดูแลเธอดูแลบ้านดูแลเสื้อผ้าทำงานบ้าน ได้แค่เนี้ยก็บอกไป แล้วก็อยากไปท่องไปเที่ยว คุยข้อมูลพวกนี้ค่ะ ให้เข้าใจตรงกันว่าผู้ชายเขาโอเคไม่โอเค แล้วคุณโอเคกับเขาไหมนะคะ แล้วคนที่อายุเยอะเข้าไปอีกอย่างเงี้ย แล้วคุณก็อยากจะไปข้างนอก ไม่ใช่อยากอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคุยแล้วก็เลือกผู้ชายที่เขาก็เป็นคนที่อยากจะไปข้างนอกไปทำกิจกรรม อาจจะชอบกางเต็นท์อาจจะชอบไปร้านอาหารบ่อยๆ อาจจะไม่ได้ไปป่าไปเขาแต่ไปเที่ยวสวยๆสบายๆอย่างเงี้ย คุณต้องคุยนะคะ คุยและเลือกไม่ใช่คิดเอาเองนะคะ ยกตัวอย่างตัวโอ๊ตนะคะ โอ๊ตไม่อยากยกตัวอย่างคนอื่น เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้รู้ชีวิตคนอื่น ตอนที่โอ๊ตคุยกับมิสเตอร์เนี่ย จะคุยกันเลยว่าชอบไปเที่ยวนะ you ชอบไหมยังไง มิสเตอร์ก็ชอบไปเที่ยวเหมือนกันเราชอบไปเที่ยว แล้วเราเที่ยวเนี่ยเที่ยวแบบไหนโอ๊ตก็บอกว่าชอบเที่ยวธรรมชาติ แต่เข้าเมืองเนี่ยก็ได้นะ อยากไปดูอยากไปเห็น แต่คนเยอะๆเนี่ยไม่ชอบ แต่ไปได้ไหมไปได้แป๊บๆไปดูไปเห็นถ่ายรูปอัดวิดีโอ ให้เลือกระหว่างเข้าเมืองกับธรรมชาติ เลือกธรรมชาติมากกว่าเข้าเมือง มิสเตอร์บอกเหมือนกันเลย มิสเตอร์ก็ไม่ชอบคนเยอะๆ มิสเตอร์ก็ชอบไปเที่ยวตามธรรมชาติอุทยาน hiking แล้วเราก็คุยอีกว่าแล้ว hiking ของ you เนี่ยระดับไหน I อะได้แบบง่ายๆนะผจญภัยโลดโผนบ้างก็ได้ แต่ก็คือเบาๆนะคะ เขาก็บอกเหมือนกัน เขาก็ไม่ extreme อย่างเงี้ยเราก็ไปกันได้ เวลาไปไหนๆกัน เราก็ช่วยๆกันดูๆกันได้ เพราะว่าไม่ได้ extreme อะไรเลยนะคะ คุณต้องดูผู้ชายคนนั้นๆที่คุณคุยกับเขานะว่าเขาเลเวลไหนเที่ยวแบบไหนยังไงคุณได้หรือไม่ได้ คุณชอบหรือไม่ชอบด้วยนะ หรือเขาไม่ชอบเที่ยวเขาอยากจะอยู่แต่บ้าน แล้วคุณก็คิดว่าเออไปอยู่เมืองนอกแล้วเขาจะพาคุณเที่ยว บางคนเนี่ยพาไปกินอาหารที่ร้านอาหารยังไม่พาไปเลยนะคุณ มีคนที่เจอประสบการณ์เหตุการณ์แบบนี้ แล้วมาเล่าแล้วนะ เพราะว่าคิดเองคิดว่าไปอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผัวก็พาไปกินข้าวร้านอาหาร ผัวไม่เคยพาไปกินข้าวร้านอาหารเลยค่ะทำอาหารกินที่บ้าน <laughs> ก็คิดดีๆ ดูคนอื่น ดูประสบการณ์ แล้วก็นึกว่าเออฉันชอบแบบนี้ไหมฉันชอบแบบนั้นไหมชอบแบบนี้ไหมแล้วก็เอามาพูดคุยกับผู้ชาย หาให้เจอนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ เล่าให้ฟังเป็นข้อมูลที่น่าจะคิดนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุเหลือน้อย ไม่อยากทำงานแล้วแหละ อยากมีสามีเลี้ยงดูดูแลอย่างเงี้ยต้องคุยนะคะ คุยให้หมดไปเลยนะคะ คุยแล้วผู้ชายไม่โอเคเขาก็หนีคุณอยู่แล้วแหละ คุณไม่ต้องกลัวเขาหนีหรอกค่ะเขาหนี แต่ถ้าผู้ชายเขาโอเคแล้วเขาก็จะมีความต้องการของเขาพูดออกมาเหมือนกับเราให้เธอได้นะแบบนี้แต่เธอต้องให้สิ่งนี้กับเราได้ไหมล่ะ เหมือนกับเป็นข้อแลกเปลี่ยนกันไงคุณได้ไหมล่ะเขาให้คุณได้แล้วคุณให้แบบที่เขาขอได้ไหมล่ะอย่างเงี้ยก็มาเจอกันตรงกลางชีวิตของเราไปด้วยกันได้นานๆนะคะ คือบั้นปลายชีวิตแล้ว แล้วก็มามีคู่ตอนบั้นปลายอีกอ่ะก็คงไม่อยากที่จะมีเปลี่ยนไหมเพราะกว่าจะได้คนนึงเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายไหม <laughs> ขอบคุณที่มาฟังขอให้โชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ